สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับพี่ชื่อมรกตเขตคำนะครับชื่อเล่นชื่อฟุก ครับพี่เรียนพี่จบจากสาขา วิศวกรรมเครื่องกลของมทส เนาะ ครับ
ค่ะเออ พี่ได้ไปสหกิจแปดเดือนมาใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าไออ่าอยากใช่ค่ะอ่าอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกไปสหกิจแปดเดือนนะคะ
พี่ อ๋อก็มีเห็นอาจารย์แนะนำมาว่า สหกิจศึกษาแปดเดือนจะทำให้เรามีโอกาสในการ ได้งานมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอ
ก็เลยลอง
ค่ะเดี๋ยวขอเริ่มคำถามเลยนะคะเอ่อพี่คิดว่าการไปสหกิจแปดเดือนนะคะมีข้อได้เปรียบกว่าการไปสหกิจศึกษาสิบหกสัปดาห์เป็นยังไงบ้างคะพี่คิดว่าพี่คิดว่ายังไงบ้างคะ
ได้เปรียบ เลยนะครับ อ่าข้อได้เปรียบแรกก็คือพี่คิดว่า เรามี เรามีโอกาสได้ศึกษา อ่า องค์กรองค์กรองค์กรนั้นนะครับมากมากกว่าการที่เราไปศึกษาการศึกษา สิบหกสัปดาห์ซึ่งเป็นเวลาที่น้อยกว่า แล้วก็เรามีโอกาสได้รับ โปรเจกต์เยอะกว่าหรือว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าก็ได้ เป็นประมาณนี้ แล้วก็เราได้เรียนรู้ รู้จักผู้คน มากมาย รู้จักสังคมในการทำงานรู้จักผู้คนที่เขาใช้ชีวิตในการสังคมทำงานมากขึ้น ครับ อ่าแล้วก็ ซึ่งความคาดหวัง อ่า ของของการไปสหกิจศึกษาแปดเดือนกับสี่เดือนพี่ คิดว่ามันต่างกันนะครับ เพราะว่าการสหกิจศึกษาแปดเดือนเขามองว่าเรามีเวลา ทำงานอยู่กับเขาอะนานเขาอาจจะมอบหมาย อ่ามอบหมายโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าหรือว่างานที่เยอะกว่า คนที่ไปสหกิจศึกษาน้อยครับ ซึ่งโรงงานพี่เขาจะมองเรื่องเวลาในการสหกิจศึกษา เป็น ค่อนค่อนข้างสำคัญนะครับ ว่าเขาจะจัดการกับนักศึกษายังไง ซึ่ง เอ่อนักศึกษาที่มาฝึกงาน เยอะกว่า อาจจะ ได้ทำงานที่ใหญ่กว่าหรือว่าทำงานเยอะกว่า เขาจะเหมือนเขามีเวลาสอนเขาเขาอยากจะสอนงานเรา เพราะว่า เอ่อเมื่อเราทำงานเป็นแล้วอะเราสามารถทำงานให้เขาได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคนที่ไปสหกิจศึกษาสี่เดือน เขาสอนงานไปแป๊บๆสอนงานไปเดือนสองเดือน มีเวลาทำให้เขาน้อยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะสอนเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะ ให้ความรู้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไม่มี ประมาณว่าได้ทำทำประโยชน์ให้องค์กรเขาได้น้อยอะไรประมาณเนี้ยครับได้ได้
แล้วอย่างนี้ตอนเอ่อไปเริ่มฝึกอะค่ะมีความกดดันยังไงบ้างคะ
อืมความกดดันเหรออ่าสำหรับพี่พี่คิดว่าความกดดันสำหรับนักศึกษาฝึกงานกับการทำงานจริงอ่ะมันคนละรูปแบบกันนะครับมองในเรื่องความคาดหวังมากกว่าเพราะว่าเราไปอยู่กับเขานานเขาอาจจะคาดหวังว่าเราจะทำงานให้เขาได้เยอะมากกว่าไปสถานศึกษาน้อยกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะแล้วเอ่อตอนที่พี่ไปเอ่อสหกิจอะค่ะได้ทำโครงงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเอ่อเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับโครงงานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เพราะว่า โครงงานที่พี่ทำอ่ะมันจะเกี่ยวกับการไป balance line เหมือนจัดวางแผนวาง layout วางกระบวนการผลิตใหม่ทำให้เอ่อเพิ่ม productivity ให้กับโรงงานอะไรประมาณเนี้ยของรายการผลิตรายหนึ่ง
ค่ะค่ะโครงงานที่พี่ทำนี่ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ระยะเวลาในการทำของพี่ห้าเดือนนะครับเพราะว่าคือครูฝึกอ่ะเขาจะให้งานทั่วไปงานทั่วไปในแผนกเหมือนเขาจะสอนงานเราก่อนสอนงานมันจะมีงานหลายรูปแบบแผนกที่พี่มาฝึกงานมันจะมีรวม อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ Maintenance ด้วยคือพี่จะได้ไปศึกษาเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องจักรอะไรประมาณนี้ด้วยครับแล้วโครงงานที่พี่ทำมันจะ scope มันจะประมาณอ่าจัดการกระบวนการผลิตวาง layout แล้วก็จะมีสร้างเครื่องมือช่วยในการช่วยอำนวยความอ่าอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานอะไรแบบนี้ครับ
โครงงานของพี่เนี่ยนอกจากช่วยอำนวยความสะดวกของพนักงานใช่ไหมคะแล้วมีประโยชน์อะไรต่อกับบริษัทที่พี่ไปฝึกบ้างคะ
สามารถลดเวลาในการผลิตสมมติอ่างานงานชิ้นนี้ใช้เวลาในการประกอบหมายถึงว่าออกจาก process เวลา in out จะเร็วขึ้นจากเดิมประมาณอ่ะพี่พี่จำลองตัวเลขไปนะประมาณยี่สิบวิเราลดได้ประมาณหนึ่งวิสองวิอะไรประมาณนี้ครับลดเวลาในการผลิตสามารถเพิ่มเพิ่มผลการผลิตได้เพิ่ม productivity ให้กับโรงงาน
ค่ะแล้วปัจจุบันนี้พี่ได้ทำงานแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้ว
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วได้ไปทำงานกับอ่าที่ได้ไปสหกิจไหมคะใช่ที่เดียวกันไหมเอ่ย
อ่าใช่ใช่ครับทำงานที่เดิม
ค่ะแล้วแล้วอย่างนี้นี่มีมีคนทาบทามไว้ไหมล่ะคะหรือว่าพี่ไปสมัครกับเขาเอง
ของพี่จะเป็นในรูปแบบของ พี่ในแผนกเขาดันเหมือนพี่ในแผนกเขาช่วยคุยกับทางผู้ใหญ่ให้ว่าว่าจะขอให้เด็กคนนี้ทำงานทำงานช่วยอะไรประมาณเนี้ยครับข้างในดึงช่วย
อ่าแสดงว่าพี่ก็มีความสามารถในระดับหนึ่งจากการไปสหกิจใช่ไหมคะ
ครับเขาอาจจะมองเห็นความสามารถของเราตอนที่ฝึกงานกับเขาอะไรประมาณเนี้ยครับเพราะระยะเวลาที่อยู่กับเขาอ่ะมันนานเขาเลยเห็นความสามารถอะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้วตอนที่เข้าบรรจุไปเป็นพนักงานของอ่าสถานประกอบการของพี่อะค่ะพวกเงินเดือนสวัสดิการนี่เหมือนวิศวกรจบใหม่เลยไหมคะ
เรื่องของสวัสดิการจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างเรื่องฐานเงินเดือนมากกว่าเพราะว่าเขาจะมีแบบนักศึกษาจบใหม่มานักศึกษาข้างนอกเข้ามาสมัครกับนักศึกษาฝึกงานสมัครอะไรประมาณเนี้ยครับมันจะแตกต่างกัน
เรทเรทราคาก็จะของของใครจะสูงกว่า
นักศึกษาที่เคยฝึกงานกับทางบริษัทจะเยอะกว่า
แสดงว่าสหกิจศึกษาแปดเดือนเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้ได้งานที่นี่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอยากให้พี่เอ่อแนะนำน้องๆหน่อยค่ะว่าการสหกิจแปดเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรืออยากจะแนะนำอะไรน้องๆบ้างค่ะ
ครับ สำหรับการสหกิจศึกษาแปดเดือนนะครับตอนแรกตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นเวลาที่ยาวนานเพราะว่าเราจะสามารถจบจบก่อนเพื่อนๆได้ก็คือเราจะจบสามปีสองเทอมใช่ไหมแล้วเราสามารถมีเวลาไปหางานได้แต่แต่ที่พี่มาสหกิจศึกษาแปดเดือนเพราะว่าการสหกิจศึกษาแปดเดือนอ่ะจะให้เราจะมีโอกาสให้เราได้แสดงศักยภาพของเรามากกว่า อ่าการที่เราไปสหกิจศึกษาสี่เดือนทำให้บริษัทเห็นถึงความสามารถของเราอาจจะดึงให้เราทำงานต่อหรือว่าเราก็มีประสบการณ์ในการฝึกงานมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอแนะนำว่าให้น้องๆลองมาสหกิจศึกษาแปดเดือนดูครับมันไม่ได้เลวร้ายไม่ได้ยาวนานอะไรอย่างที่น้องๆคิดครับอ่าสหกิจศึกษาแปดเดือนจะทำให้เราได้ อ่าได้ประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นประสบการณ์ก่อนที่เราจะไปทำงานจริงเราสามารถผิดพลาดได้เยอะครับแปดเดือนลองไปฝึกงานดูเราจะได้อะไรเยอะๆเยอะกลับมาครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ